เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ทันเวลาค่ะ ต้องรีบคืนรถ เพราะถ้าไม่คืนรถตรงเวลานะคะ จะต้องเสียค่าปรับถึง เก้าสิบ ยูโรค่ะ ตึกผิดนะคะ ต้องย้ายตึก ผลทั้งหมดนี่ค่ะ กลับออกไปคืน โอ้ my god หลังจากที่ตรวจสอบดูแล้วนะคะ สรุปว่ายังไม่มีการติดตั้งไฟมาก่อนค่ะ ก็คืนนี้ต้องอาจจะต้องอยู่ใต้แสงเทียนกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำรีวิวย้ายบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่บ้านน้องสาวค่ะ แต่ว่าเก็บของเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมาดูของกันค่ะ โอ้โห มาอยู่ที่นี่ได้สองสัปดาห์นะคะ สองอาทิตย์ นี่คือของทั้งหมดนะคะ ที่จะย้ายออกจากบ้านน้องสาวค่ะ เริ่มการย้ายบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังขนของนะคะ ออกจากบ้านน้องสาวค่ะ เพื่อที่จะไปอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดของตัวเองนะคะกิจกรรมย้ายบ้านเช่นเคยค่ะ แนะนำรู้จักอีกรอบนะคะ
อีกแล้ว again again
again and again อ่านี่ก็โชเฟอร์นะคะ
โชเฟอร์อีกแล้ว
แต่ว่าวันนี้ค่ะย้ายจากนะคะวันต่อไปติ๊กเรือนะคะ ซึ่งซึ่งอพาร์ตเมนต์ที่นัตตี้ได้นะคะ ก็จะมีขนาด สามสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ซึ่งกำลังพอดีสำหรับหนึ่งคน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไฮไลท์นะคะ ก็คือระเบียงหรือ balcony ใหญ่มากนะคะ เดี๋ยว <laughs> จะพาไปดูค่ะเมื่อถึงสถานที่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะไปแวะซื้อของเข้าบ้านกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่ออ่าคืนนี้จะได้นอนนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์พื้นฐานเพื่อที่จะได้อยู่นะคะ นี่ขอแนะนำอีกคนค่ะ ฮัลโหล เปตรีนะคะคุณสามีของน้าสาวนั่นเองค่ะ วันนี้ก็มาเป็นผู้ช่วยยกด้วยค่ะ ก็ตอนนี้ก่อนที่จะไปคอนโดค่ะ ก็แวะมาซื้อของใช้จำเป็นเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ซิตี้มาร์เก็ตนะคะ มาซื้อของกันนะคะ แล้วก็อาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ ที่พอจะเป็นอย่างที่บอกค่ะของพื้นฐานนะทิชชู่แปรงสีฟันยาสีฟันลองดูนะคะว่าออกมาแล้วอาจจะได้เยอะกว่านั้น <laughs> เพราะมีรถรถตู้มาขนของให้วันนี้ค่ะ อืมโอเค เดี๋ยวเราเข้าไปที่อ่าช็อปช้อปปิ้งก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่นี่ค่ะยังคงต้องใส่มาสก์นะคะ ในช่วงโควิดสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เข้าไปดูกันที่ด้านในเลยนะคะตอนนี้ก็มีหลาย ๆ ที่ค่ะ ไม่ว่าจะพ่นฆ่าเชื้อแบบโดยรถเข็นหรือว่าจะพ่นฆ่าเชื้อด้วยตะกร้านะคะ ที่ไปทำช้อปปิ้งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเอารถเข็นก่อนนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ขับพ่นฆ่าเชื้อนะคะ ก็กดปุ่มง่ายๆนะคะ ก็ฆ่าเชื้อแบบนี้ค่ะ แล้วก็รอสักครู่ก็พ่นออกมา ก็สามารถฆ่าเชื้อ แต่ว่าทางเข้านะคะในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้เราฆ่าเชื้อด้วยเช่นกันค่ะ มีปกติเหมือนที่ประเทศไทยเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาของก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เดินเข้ามานะคะ มันก็จะมีบริษัทที่ นะคะ ดูแลเรื่องกุญแจของอพาร์ตเมนต์ก็นั่งรออยู่นะคะ หลังจากที่ตรวจสอบนะคะ เอกสารนะคะ เซ็นสัญญาแล้วก็ ตรวจสอบนะคะ ข้อมูลของผู้เช่าแล้วค่ะ ก็กำลังรอกุญแจอยู่นะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้กุญแจมาแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดนะคะ กุญแจเข้าอพาร์ตเมนต์ของตัวเองอะค่ะ ก็ทั้งหมดสี่ดอก และอีกหนึ่งดอกค่ะ ก็เป็นกุญแจที่สามารถเข้าไปพื้นที่ส่วนรวมค่ะ เช่น ห้องซาวน่า ห้องเก็บของ ห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โห เยอะมากค่ะ ได้กุญแจ ถึงแล้วค่ะ ตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวขนของนะคะ จากรถตู้นะคะ แล้วก็ขึ้นข้างบนเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ของไม่ได้เยอะมาก ก็น่าจะขนแป๊บเดียว แต่วันนี้ชอบมากค่ะ เพราะว่าอากาศดีมากเลยค่ะ เป็นวันดีค่ะ วันสำหรับย้าย ย้าย ย้ายบ้าน ย้ายห้อง ย้ายอพาร์ตเมนต์ หรือย้ายที่ทำงาน หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า เอ่อ เป็นอะไรที่ดีมากค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องกันนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นไปที่ชั้นหกนะคะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอเค ว้าว
ว้าว มีการนุ่มแบบ
ห้องยี่สิบห้า นะคะ เอ ยี่สิบห้า นะคะ
ยี่สิบห้า
ค่ะ
อันนี้มันมีแต่เซ
อ้าว โอ้เป็นจริงค่ะ มา เอ่อ ตึกผิดนะคะ ต้องย้ายตึก ขนทั้งหมดนี่ค่ะ กลับออกไปคืน โอ้ my god โอเค ก็ต้องย้ายค่ะ <laughs> ตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ ชั้นหกค่ะ เอ ยี่สิบห้า เดี๋ยวลองดูว่าใช่ไหมอ๋อ โอเค ถูกห้องนะคะ โอเคค่ะ ก็ ถือว่าใช่นะคะ โอเค งั้นเข้ามากันเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องรอบๆก่อนนะคะว่ามีพื้นที่อะไรบ้าง ตอนนี้เดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอนะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น ห้องเก็บผ้านะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็สามารถเก็บผ้าได้ด้านในนะคะ แล้วก็ พอเดินต่อมานะคะ ขวามือค่ะ ก็ นี่ค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ไว้วางเครื่องซักผ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่อาบน้ำ แล้วก็ตรงนี้ก็ โถส้วมปกติอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ตรงข้ามกับห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของ ห้องนอนนะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว ห้องจะเป็นประมาณลักษณะอย่างนี้ค่ะ อืม ห้องนอนก็เดินเข้ามาทะลุตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ใช้สอยในการนอนนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็เป็นครัวนะคะ ตรงนี้ก็เดินออกไปก็เป็นครัวเลยค่ะ ซึ่งใน part ของครัวค่ะ happy มาก เพราะว่าใหญ่มากค่ะ ก็ถือว่าอยู่สบายค่ะ แล้วก็ห้องตรงนี้แล้วเดินจากติดครัวนะคะ เราก็จะสามารถเดินออกไปที่ระเบียงได้เลยค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือระเบียงค่ะ ซึ่งชอบมากค่ะ กว้างมากค่ะ ก็ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ถึง summer เร็วๆค่ะ เพราะว่าระเบียงกว้างมากนี่เลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ไปตึกผิดนะคะ ไปตึก C มาก็มาถูกที่แล้ว เดี๋ยวเราเป็นขนของขึ้นมาข้างบนกันค่ะ โอ้ยเหนื่อยมาก รายการนี้บอกเลยค่ะว่าพีคมาก รอบสองค่ะ ถูกชั้นนะคะ ถูกตึก โอเค เอ ยี่สิบห้า มาแล้วค่ะ เซอร์ไพรส์ หลังจากที่ขนของตัวเองเสร็จนะคะ ก็ไปช่วยพี่สาวขนของย้ายอีกหลังนึงนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ไม่ทันเวลาค่ะ ต้องรีบคืนรถ เพราะถ้าไม่คืนรถตรงเวลานะคะ จะต้องเสียค่าปรับถึง เก้าสิบ ยูโรค่ะ ก็นี่ก็คือผลลัพธ์ ต้องเอาของมากองไว้นะคะ รอ รอ booking ถัดไป เพราะว่าวันนี้ booking เต็มหมดค่ะ ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นไปนะคะ ก็จองอรถคันใหม่ได้เวลานะคะ หกโมงครึ่งก็นั่งรอกันตรงนี้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ <laughs> ต้องรอต่อไปค่ะ ข้อควรรู้นะคะ แล้วก็พลาดมากครั้งนี้นะคะ ก็ลืมไปนะคะว่าการเช่าห้องพักที่เนี่ยค่ะ หรือว่าอพาร์ตเมนต์ที่เนี่ยค่ะ เราต้องทำนะคะ เซ็นสัญญานะคะ ในทางในในการใช้ไฟฟ้าเองนะคะ ซึ่งต้องแจ้งอย่างน้อยหนึ่งวันล่วงหน้านะคะ ซึ่งวันนี้ก็ลืมนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะได้จุดเทียนอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ตู้ไฟนะคะว่า เห็นทาง บริษัทไฟฟ้านะคะ แจ้งว่าให้เปิดดูตู้ไฟว่า ก่อนหน้านี้ค่ะ ผู้ที่อยู่ห้องนี้ค่ะ เขาได้มีการ ใช้ไฟมาก่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีการใช้ไฟมาก่อน ได้ติดตั้ง ไฟมาก่อน เราก็สามารถใช้งานต่อได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่มีการติดตั้งมาก่อนนะคะ ก็ต้องรอให้การติดตั้งเกิดขึ้น แล้วก็ต้องรอเป็นพรุ่งนี้แทนค่ะ ก็มาลุ้นกันค่ะว่าวันนี้จะได้อยู่แบบ แสงเทียนหรือว่าจะมีไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวสักครู่ไปดูตู้ไฟกันค่ะ หลังจากที่ตรวจสอบดูแล้วนะคะ สรุปว่า ยังไม่มีการติดตั้งไฟมาก่อนค่ะ ก็คืนนี้ต้องอาจจะต้องอยู่ใต้แสงเทียนกันก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะไปตึกผิดค่ะ แล้วก็ไฟที่ยังไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ แล้วก็ คืนนี้อยู่ใต้แสงเทียนไปก่อนค่ะ รอลุ้นค่ะพรุ่งนี้จะเป็นยังไง คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆมาฝากนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ